มาเด้อ ปลาสดๆ ใหม่ๆ ปลาโดก็มี ใครอยากจะกินปิ้งปลา ปลาขาวคุยลาม เขาเจ้าเอิ้นปลาขาวคุยลาม ปลาจอกน้อยติ <laughs> ปลาจอกเป็นตัวจั่งใดล่ะ นี่บ่ ปลาจอก ปลาขาว ปลาขาวคุยลาม ข้อยเดาเอาเด้นี่ ปลาจอก ปลาโด ปลาสูด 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 ใส่ละปลาสูด ปลาสูด ปลาขาวคุยลาม มาเบิ่งเอาปลาเด้อ ผู้ใดอยากกินปลา ลูกชายข้อยไปตึกแหมาบาดเดียว สั่นมาหาแม่ <laughs> สั่นมาหาแม่ว่าได้ปลาว่าซั่น ปลดซอยแหน่แม่ มาปลดซอยแหน่แม่ว่าซั่น <laughs> สิเฮ็ดส้มไว้ให้เพิ่นอีกเนาะ มื้อเช้าก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บ้านเพิ่นไปตักมาอีก อันนี้ก็สินั่นไว้ซะก่อน ว่าสิให้ลาวอันนั้นซะก่อน จั่งสิคั่วปลาโด ปลาโดก็สิคั้นส้มแล้ว แซ่บอีหลีก็คือคั้นส้มล่ะปลาโด ปลาอื่นคั้นส้มบ่แซ่บ บ่แซ่บ ปลาโด เขาเจ้าว่ามันต้มเนื้อ เนื้อลาวมันอันนั้นหั้นนะ เห็นบ่ เนื้อปลาโดน่ะ เนื้อ ไปหม่าข้าวไว้ เอาน้ำเข้ามา เฮ็ดส้ม <laughs> หม่าข้าวไว้ก่อน เฮ็ดไปแล้วใส่อันหนึ่ง เดี๋ยวสิใส่กันไว้นี่ล่ะเนาะค่ะ ให้เก็บกระปุกโลด ปกติ <laughs> มาเบิ่งเอาเด้อ มาเบิ่งกินเด้อ ผู้ใดอยากได้ปิ้งมาเอาเด้อค่ะ ปิ้งใส่สวย เพราะว่าไอ้นั่น ปลากาน้อยแม่บอกว่าเอากลับคืนไปไว้หนองคือเก่า ถ่าให้ลาวใหญ่ก่อน มีแต่โตบ่ใหญ่กับปลากระแยงน้อยค่ะ มันติดแหมาเสยว่ะ ลูกข้อยก็ถือขึ้นมานำ เอาไปปิ้งเด้อค่ะ ได้หลายอยู่เด้นี่ เป็นโล 2 โลพู้นเด้ เป็นโลกว่าพู้นล่ะคือ ปลาขาวก็ได้ โอเคเด้อ สวัสดีนะจ๊ะ